สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายดวงของชาวมีนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวดวงชะตาของชาวมีน ด้วยไพ่รายสัปดาห์ 5 ใบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใช่ไพ่ของคุณหรือเปล่านะคะ จักรวาลคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ทั้ง 5 ใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวมีนประจำสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา clarify ไพ่ทุกใบให้ชาวมีนกันนะคะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจักรวาล clarify ไพ่ทุกใบชาวมีนนะคะ ใบแรกนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ The Strength ค่ะ Strength นะคะ Ten of Cups Reverse ค่ะ The Hierophant นะคะ The World ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวชาวมีน สองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ Main Energy นะคะ ตอนนี้ในเรื่องทั่วไปเนาะ ไพ่ประจำตัวคุณบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนจริงๆแล้วอยากจะอยู่ตัวคนเดียวซะมากกว่านะคะ รู้สึกว่าอยู่คนเดียวเราก็น่าจะมีความสุขดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ คุณมีความรู้สึกเหมือน มีพลังงานมากมายเนาะ แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับ สภาวะปัญหาที่รุมเราเข้ามาได้นะคะ นี่จริงๆแล้วก็ มันก็มีไพ่เสียบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะยังโอเคนะ แล้วก็เรียกว่าเป็นไพ่ดีทีเดียวนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ คุณอาจจะจำเป็นจะต้องแบบ ห่างบ้านนะคะ รู้สึกแบบ เงียบเหงา คือการไกลบ้านมันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณไม่เหลือใครในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกแบบ โดดเดี่ยวนิดนึงเนาะ แต่ว่า มันก็ทำให้คุณได้แข็งแรงขึ้นนะคะ ทีนี้ไพ่สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งก็คือ เป็นไพ่พระคุ้มครองนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ ดีๆอีกสัปดาห์หนึ่งเนาะที่ ทำให้คุณไม่รู้สึกว่าวิกฤตที่เข้ามาในชีวิตมันหนักหนาสาหัสจนเกินไปนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนที่จะทำงานหรือว่าเริ่มงาน เซ็นสัญญานะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้น การทำงานใหม่ๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็บางคนเนาะเป็น ได้ทำงานใน เขาเรียกว่าในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นบริษัทต่างชาติก็ได้เลยนะ บริษัทต่างชาติ บริษัทที่ไม่ใช่ของคนไทยนี่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อย่างเช่นการใช้ภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ แต่ว่า เป็นการใช้ภาษาเนาะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับภาษา นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็คือ มีเป็นพลังงานที่ อาจจะแบบ เขาเรียกว่า มันมีอุปสรรคเข้ามานี่แหละนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเนาะ เหมือนว่า คุณต้องทำงานนี้ให้ดีอะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำงานนี้ไม่ดีเนี่ย คุณจะถูกต่อว่าจากคนรอบข้างมากมาย เพราะฉะนั้นก็เหมือนคุณก็พยายามเนาะ พยายามที่จะเข้มแข็งอดทนนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวทำผลงานออกมาให้ดี มากๆเนาะ คือคุณมีความพยายามตั้งใจ แล้วก็ แม่หมอความรู้สึกว่ามันก็งานมันก็ ไม่ได้แย่จนเกินไป ถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ มากอย่างที่คุณอยากได้ แต่ว่า คิดว่า มันโอเคนะคะ สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรก็พอไปได้นะ อย่างน้อยก็คือมีแบบ เจ้านายอย่างเงี้ย ยังโอเคในสายตาเจ้านายอยู่นะคะ มันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่ความคิดนะคะ หรือความรู้สึกของ ชาวมีนที่มีต่อคู่รักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวสลับกันนะคะ เป็นความรู้สึกของคู่รักของชาวมีนที่มีต่อชาวมีนค่ะ ไพ่ของคุณทั้งสองคนเนี่ยสามารถสลับกันได้ แล้วก็สามารถสลับกันได้ในทุกตำแหน่งของไพ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าไพ่ใบไหนเป็นของใครกันแน่นะคะ ในส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะแบบยังคงติดยึดมั่นถือมั่นติดกับคำที่ว่า ฉันแบบ อยู่เป็นโสด ยังดีกว่าคบกับคนอย่างเธออะไรแบบนี้นะ แล้วมันก็เป็นแบบ เป็น คำฝังใจแล้วก็ติดอยู่ในใจตลอดเวลาเนาะ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะจริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ย แต่ว่า ชาวมีนเนาะก็คือคุณอะ หลอกตัวเองอยู่ว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่คุณคิดเนาะ แต่ไพ่เขาขึ้นมาบอกว่าคุณแค่หลอกตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ ไพ่ใบที่2เนี่ย เหมือนว่าคุณเองนะจะรู้สึกว่าเขาคนนั้นของคุณน่ะ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นแรง คอยเป็นทุกอย่างให้คุณ คอยสนับสนุนคุณ มาทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยมีความอดทนสูงมาก ที่จะเหมือนแบบจะเอาคุณให้อยู่ว่างั้นเถอะนะ แต่ว่า เรื่องนี้กลับเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องจริงที่ทำให้คุณช็อกเนาะ เหมือนว่า จริงๆแล้วคุณดูเหมือนแบบตกใจอะว่าทำไมตัวเองแบบเพิ่งมารู้อะไรตอนนี้นะคะ ว่าเหมือนแบบเขาดีขนาดนี้อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณตกใจนะคะ ในสิ่งที่ในใจคุณกำลังคิด ในใจคุณกำลังรู้สึกนะคะ ทีนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ก่อนเนาะ มันจะมีความรู้สึกว่าความรักของคุณทั้งสองคนมันเป็นไปไม่ได้เนาะ เป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าคุณคบกันเนี่ยจะมีแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะถูกนินทาจากสังคมเนาะ ซึ่งเป็นเพราะว่าอะไรก็เป็นเพราะว่า คนใดคนหนึ่งเนาะมีแฟนแล้วนั่นเองนะ ก็ แต่ว่าคนที่มีแฟนก็อาจจะเป็นชาวมีนเนี่ยแหละนะ แล้วก็ชาวมีนเองก็คือ ถึงตัวเองจะมีแฟนแล้ว ถึงตัวเองจะแบบ อะไรก็ตาม แต่ก็ยังคิดถึงนะ คิดถึงแฟนเก่าจนคนเก่าที่เหมือน ตอนที่คุณไม่มีอะไร จนถึงวันนี้คือคุณเปลี่ยนไปแล้ว คือจากเดิมที่อาจจะเป็นดูเป็นเด็กน้อย แต่ตอนนี้คุณโตขึ้น แล้วนะคะ คุณมีขึ้นเยอะแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณคิดถึงเขานะคะ แต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณน่ะไม่สามารถที่จะกลับ ไปหาเขาได้นะ แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหมดหวัง คล้ายๆว่าในชีวิตการทำงานอะไรเงี้ยมันอยากจะโอเคดีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย คุณรู้สึกหมดหวังขึ้นมาเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ซึ่งความรู้สึกเนี้ยจริงๆมันก็เป็นได้กับความรู้สึกที่จะมีข่าวร้ายเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณด้วยเนาะ อาจจะต้องแบบเสียเงินเสียทองอะไรเงี้ยนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ มันก็เลยทำให้ อาจจะมีความรู้สึก ไม่ดีทั้งเรื่องความรักแล้วก็การเงินด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนื่องนะคะว่าไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ช่วงนี้ แดดร้อนมากนะคะ แล้วก็ดาวอังคารเขา เข้าราศีสิงห์เนาะเนี่ยพูดมาสิงห์ก็มาเลย แล้วก็สิงห์ก็มาตั้งแต่ไปตะกี้แล้วด้วยเนาะ ก็คือมันจะมีพลังงานของแบบ ของดวงอาทิตย์ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มันส่งผลกับคนทั่วโลกนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของ ประกายไฟนะคะ อย่าลืมปิดแก๊สปิดอะไร แล้วก็อะไรที่แบบไม่ใช้ก็ดึงปลั๊กออกนะคะ เพราะว่า มันมีแบบเรื่องของกระจกเนาะ เรื่องของ การเก็บกักความร้อน แล้วมันก็ทำให้ของมันเสียหายได้นะคะ แล้วก็คนเราเองก็เหมือนกัน ก็คือแบบให้ระวัง heat stroke ด้วยนะคะ เพราะว่างานนี้คือดาวอังคารเนี่ยเขาเข้าราศีสิงห์ก็คือเขาจะทำลาย การที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำถูกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกทำลายด้วยแสงแดดแล้วก็ความร้อนนั่นเองนะคะ นี่ต้องระมัดระวัง อย่างมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมระมัดระวังในเรื่องของ หม้อน้ำด้วยนะ เพราะว่าชาวมีนก็เป็นราศีน้ำ เป็นราศีธาตุน้ำนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะรู้สึกแบบ ค่อนข้างจะอึดอัดในช่วงเนี้ย เพราะว่า น้ำกับไฟเนาะมันอยู่ด้วยกันไม่ค่อยจะได้ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าแบบ มันทรมานเนาะ การที่แบบ ดาวเขาทำมุมกันอย่างนี้นะคะ สรุปว่าน้ำมัน ยังสู้ไฟไม่ได้ว่าตอนนี้ไฟก็คือคูณ2ไปเลยนะคะ นี้แม่หมอเนี่ยให้ไพ่2กำหนดให้2ใบนี้เป็นของคุณ A ก่อน 2ใบนี้เป็นของคุณ B นะคะ แล้วก็ คุณ มีนสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคุณ A หรือคุณ B ตามคำทำนายที่แม่หมอกำลังจะพูดไปนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าไพ่ตรงนี้มันออกมา2ใบแล้ว ซึ่งตะกี้แม่หมอก็ยังไม่ได้พูดไปแต่ว่ามันก็ขึ้นมาอีกนะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของ การที่อารมณ์คุณอาจจะดิ่งได้เนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะมีแบบเรื่องที่ทำให้คุณดิ่ง แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกว่ามีความก้าวหน้าขึ้นนะคะ บางคนเนาะกับคนรักเนาะมา ในเรื่องความรักก่อน คือความรักเนาะก็คือเป็นไปได้ว่า คุณเนี่ยรู้สึกว่า ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ชอบ คุณหรือเขานั่นแหละก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่โอเคนะ แต่ว่า ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อยใจอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกดาวเนี่ย มันจะดีขึ้น มันมีเรื่องทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในเวลาเดียวกัน คือสรุปว่ามันจะไม่แย่มากอย่างที่คุณคิดก็คือถึงคุณอยากจะดำดิ่งแต่ด้วยความที่ตอนนี้เหมือนแบบ energy มันสูงมากเนอะคุณก็อาจจะแบบ ไม่ได้ดิ่งมาก อันนี้แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ส่วนคุณบี คุณบีเป็นยังไง คุณบีเนี่ย ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าพลังงานสูงนะ คุณบีอาจจะเป็นคนชาวสิงห์ก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบมีแรงขับเคลื่อนเยอะเลย เพราะว่าดาวอังคารเข้ามานะคะ แล้วก็ ไม่ต้องแปลกใจเนาะ ถ้าอาจจะไม่ใช่แบบคนชาวสิงห์ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้พลังงานแบบของโลกมันเป็นแบบนั้นเนาะ มันก็อาจจะแบบ ส่งผลอะไรกับตัวคุณหรือคู่ของคุณได้เนาะ ก็คือคุณมีแรงมากๆ มีกำลัง รู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นโสดนะก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องคิดเยอะดีเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ต่างคนต่างไปนะ ต่างคนต่างอยู่นะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นของแม่หมอนะคะ ก็คือต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าคนนึงไปมีแฟนแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ มันเริ่มแบบ พอคิดย้อนหลังไปอะ ก็คือ เราแบบชอบกันเนาะ แต่ว่าเราแบบยังไม่ทันได้สานสัมพันธ์ได้เป็นมากกว่านี้ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรา มันเหมือนว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วย หรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งไม่เห็นด้วยนะคะ ครอบครัวในที่นี้เนี่ยก็คือรวมถึงแบบสามีหรือภรรยา ของคุณได้ด้วยนะ ทีนี้มาดูกันว่าตอนนี้คุณ A อยากบอกอะไรคุณ B คะ A อยากบอกอะไรคุณ B นะตอนนี้1ใบค่ะ คุณเอกบอกว่า I miss you but I don't have time right now นะคะ ก็คือ เวลามัน ไม่ใช่สำหรับเราตอนนี้ บางคนก็จะเป็นลักษณะว่าฉันยุ่งนะ ฉันยุ่งอยู่ ก็เลยแบบ ฉันคิดถึงคุณนะ แต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้นะคะ ส่วนไปที่2นะ มาดูกันว่าคุณบีคิดยังไงกับคุณเอ คุณบีอยากบอกอะไรคุณเอคะ เขาบอกว่า finding out the truth crush me นะคะ ก็คือการแบบ เขาเรียกว่าอะไร สืบหาความจริงอะไรแบบนี้ มันทำให้แบบ ฉันพังไปเลย <laughs> จะแบบว่า มันทำให้คุณตกใจแหละนะ ก็อย่างที่ไพ่ตะกี้บอกเนอะ คือแบบ มันมีความจริงอะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกแบบ คุณช็อกอะ นั่นก็คือที่แบบมีความรู้สึกว่าอีกคนนึงมันคือเป็นทุกอย่างให้คุณเลย เป็นกำลังใจกำลังกายเป็นอะไรเนี่ย ก็คือเขาเนี่ย เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว แต่ว่า คุณยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้นะคะ นี่มาดูคำแนะนำกันค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำกับชาวมีนหนึ่งใบในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เขาบอกว่า worth waiting for นะคะ Divine timing is at work in your love life นะ เขาบอกว่าความรักที่แบบ แท้ true <laughs> ก็คือว่าจะ มันสมควรต่อการแบบ คุ้มค่าต่อการรอคอยเนาะ เพราะฉะนั้น เวลามันอาจจะไม่ใช่ณตอนนี้เนาะ ก็คุณฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องแบบไปเคลียร์กันให้ก่อนว่าตกลงว่าแบบ อะไรยังไงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ แล้วก็จะบอกว่าความรักที่คุณมีเนี่ย มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตด้วยนะ ก็คือ ถ้าเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่มันก็ใช่ แต่ตอนนี้ถ้าเวลามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เนาะ มันอาจจะต้องรอสักวันหนึ่งนะคะ ที่ใช่สำหรับคุณสองคนเนาะ แล้วจักรวาลก็จะดึงคุณสองคนให้กลับมาเจอกันเองนะคะ แล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะ ก็คิดว่าช่วงเวลานี้ต้องรอต่อไปก่อนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ